สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม
หยุด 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 หยุดใช้ หยุดปลูก หยุดเคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์ที่เป็นโรค จะมีโทษตามกฎหมาย
อ๋อ
ไม่ซื้อ ไม่ใช้
ไม่เคลื่อนย้ายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เป็นโรค
เยี่ยมเลยครับ หากพบเห็นมันสำปะหลังแสดงอาการเป็นโรค ให้แจ้งสำนักงานเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านทันที
กลับมาในช่วงนี้นะคะไปติดตามกรมการข้าวค่ะ ซึ่งมีบทบาทและภารกิจนะคะในการสนับสนุนโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยให้เกษตรกรนะคะได้มีการรวมตัวรวมกลุ่มการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีและมีคุณภาพ ลดต้นทุนการผลิตนะคะและที่สำคัญผลผลิตนั้นเป็นไปตามมาตรฐานนะคะ ก็จะสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วย เราไปติดตามรายละเอียดกันได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พบกับดิฉันพัฒพิชาเมธากรเจริญค่ะคุณผู้ชมคะศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทนะคะได้ดำเนินโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่หรือที่เรียกง่ายๆว่านาแปลงใหญ่มาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีการพัฒนาต่อยอดจนประสบความสำเร็จในการผลิตข้าวรวมไปถึงการสร้างอาชีพให้กับชาวนาอีกด้วยค่ะดังนั้นในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านปรารถนาสุขสิริท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทนะคะรวมไปถึงทางด้านของประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่หนองตาดำโพเจริญคุณวินัยจีนจันทร์จะมาร่วมพูดคุยกันค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาพูดถึงนะคะพื้นที่ของจังหวัดชัยนาทนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรนะคะเรื่องของการทำนาแปลงใหญ่ตอนนี้นี่ที่ผ่านมานี่เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนยังไงคะ
ค่ะ ก็ขอเล่านิดนึงนะคะว่าแปลงใหญ่ที่จังหวัดชัยนาทนี่เราเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ค่ะ
ในสมัยนั้นใช้คำว่าเป็น อ่า นาอุตสาหกรรมก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ แปลงใหญ่ที่ทางกรมการข้าวสนับสนุนงบประมาณมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ มีทั้งหมด
ค่ะ
ยี่สิบสี่ แปลงค่ะ
อา
ก็เนื้อที่ก็ร่วม สี่หมื่น กว่าไร่แล้วนะคะ
โอ้ถือว่าดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี
ค่ะ ก็
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เลยก็ว่าได้
ค่ะก่อนที่จะเป็น
ก่อนที่จะเป็นนาแปลงใหญ่เลยนะคะ
นาแปลงใหญ่ ค่ะ
เอาละค่ะ ก็ถือว่าค่อยๆเริ่มต้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ตอนนี้กลุ่มนาแปลงใหญ่ เอ่อ ถือว่าพื้นที่ที่เราดูแลมาทั้งหมดเนี่ยโดยประมาณ ห้า ปี ตรงนี้เนี่ยนะคะ ถือว่ามีความเข้มแข็งในกลุ่มที่มีการรวมกันเนี่ยมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการบริหารจัดการ
ค่ะ พอดีแปลงใหญ่ของของเราเนี่ยจะครอบคลุมพื้นที่ทุกอำเภอของจังหวัดนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อ่า การผลิตข้าวที่เป็นข้าวขาวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวพื้นนุ่ม แล้วก็ข้าวหอมมะลิ
ค่ะ
ที่ที่ว่าเรียกว่าข้าวหอม อ่า นอกเขต ยี่สิบสาม จังหวัดนะคะ
อืม
แล้วก็ อ่า นอกจากนี้ของแปลงใหญ่ของเราเนี่ยก็มีแปลงพิเศษนะคะ อย่างทางแปลงของ
ค่ะ
อ่า นาแปลงใหญ่ของหนองตาดำโพเจริญเนี่ยค่ะ ก็เป็นแปลงใหญ่ที่ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาจจะต่างจากที่จังหวัดอื่นนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อ่านี่ต่างจากอย่างต่างจากจังหวัดอื่นๆอย่างไรนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยทางรายการของเรานะคะ ได้รับเกียรติจากท่านประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่หนองตาดำโพเจริญเนี่ย วันนี้เลยมาลงลึกพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะ ว่ารายละเอียดตรงนี้เป็นยังไง เอ่อ อยากทราบนะคะ คุณวินัยคะ จุดเริ่มต้นของการเข้ามาสู่การรวมกลุ่มเป็นนาแปลงใหญ่ ตอนนั้นเนี่ย เอ่อ ประสบเรื่องของปัญหาอะไรยังไงบ้างคะ แล้วกว่าจะมารวมกลุ่มกันเนี่ยอยากให้เล่าถึงตรงนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในเรื่องของเอ่อปัญหาปัญหาเยอะมากมายนะครับสำหรับ ชาวนาเพราะชาวนาเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนดราคาตนเองได้เลยนะครับ
ค่ะ
มันก็เราเก็บเกี่ยวปุ๊บเนี่ยเราต้องไปขายโรงสีบางครั้งเนี่ยโรงสีกดราคา นะครับเราไม่สามารถกำหนดได้ คราวนี้เราเล็งเห็นว่าเรารวมกลุ่มปุ๊บเนี่ยเป็น เอ่อเมล็ดพันธุ์นะครับเป็นเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราสามารถกำหนดราคากันเองได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องมีระเบียบมีข้อกติกากำหนดไว้ในในในกลุ่มนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นเป็นระเบียบที่เราจัดตั้งกันขึ้นมาในภายในกลุ่มกับผู้ที่จะ ทำแปลงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็มา พูดคุยกันแล้วเราก็มากำหนดราคากันเองได้ราคาขั้นต่ำนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าข้าวจะลงเหลือ สามพัน สี่พัน เราก็ซื้อราคากลางที่เรากำหนดไว้เราจะกำหนดไว้เถอะตามกระบวนการของเราเนี่ย มีเมล็ดแดงไม่เกินครึ่งกิโลไม่เกิน สามเมล็ด แล้วก็ตัดพันธุ์ปนอะไรต่างๆพอไปตรวจปุ๊บนี่จะมีคนตรวจแปลงนะครับพอตรวจแปลงเสร็จแล้วข้าวผ่านเนี่ย เราก็กำหนดราคาไว้อยู่ที่ แปดพัน แปดพันห้าร้อย นะครับราคาขั้นต่ำ
ค่ะ
ถ้าข้าวขึ้นเราก็ขึ้นถ้าข้าวลงเราก็ซื้อ แปดพันห้าร้อย ก็ทำให้เกษตรกรที่เนี่ยนะครับ
อา
ก็จะมีรายได้ที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ รวมไปถึงผู้รับจ้าง
อืม
นะครับผู้รับจ้าง ตัดพันธุ์ปนถอนนอกแถวอะไรต่างๆเนี่ยก็มีรายได้ทุกวันอย่างน้อยก็วันละสามร้อย
ค่ะ
นะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเน้นในเรื่องของเมล็ดพันธุ์คุณภาพเป็นพิเศษ
ครับ
ซึ่งตรงนี้นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ของพื้นที่ในจังหวัดชัยนาทเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็จังหวัดชัยนาทเราถือว่าเป็นเมืองเมล็ดพันธุ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีผู้ประกอบการที่เป็นเอกชน แล้วก็มีศูนย์ข้าวชุมชน แล้วก็มีกลุ่มแปลงใหญ่
อืม
กลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ เรายึดถือระเบียบของกรมการข้าวนะคะ ในการที่จะ กำหนดเป็นมาตรฐานนะคะ
อืม
ซึ่งทางนี้กำหนดข้าวแดงสามเมล็ดเนี่ยถือว่าสูงกว่ามาตรฐานของกรมนะคะ
อ๋อ เป็นการรวมกลุ่มกันได้อย่างเข้มแข็งในระบบนาแปลงใหญ่เลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วนะคะศูนย์เข้าไปส่งเสริมในด้านใดอีกบ้างคะในเรื่อง
ศูนย์วิจัยเราก็จะไปให้ความรู้ในเรื่องของการลดต้นทุนนะคะการเพิ่มมูลค่าของสินค้า
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเราจะเน้นในเรื่องของการรักษาคุณภาพ
อา
ของของ คือเมล็ดพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
จะมีความยั่งยืนได้
ค่ะ
การผลิตเนี่ยต้องได้มาตรฐาน
ค่ะ
แล้วก็ เป็นให้เป็นที่เชื่อถือของของลูกค้าค่ะ
อื
แล้วจะมีความยั่งยืนแล้วแล้วกลุ่มนี้พอเป็นแปลงใหญ่เนี่ย
ม ด้วย
จะมีความหลากหลายของ เมล็ดพันธุ์ชนิดพันธุ์ที่ผลิตนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น พันธุ์ข้าวต่างๆ ที่ที่เขาสามารถผลิตได้หลากหลายกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ เรียนถามทางด้านของประธานชุมชนค่ะเอ่อเมล็ดพันธุ์ที่เราผลิตขึ้นมาได้เนี่ยปกติแล้วตอนนี้เรามีการส่งจำหน่ายหรือว่าส่งขายที่ไหนยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องตรงนี้ต้องขอเท้าความก่อนในเรื่องของศูนย์ข้าวชุมชนเนี่ย นะครับนโยบายของกรมการข้าวเนี่ย คือเมล็ดพันธุ์ดีนี่จะใช้ในชุมชนก่อนนะครับ
ค่ะ
เหลือเหลือจากชุมชนก็ขายออกไปด้านนอก
อืม
นะครับตอนนี้เราก็แบบว่าไม่มีโฆษณาประชาสัมพันธ์เราก็ปากต่อปากกันเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ส่งขายหลายจังหวัดครับ
อ๋อ
สระบุรี สิงห์บุรีอยุธยาอ่างทองแล้วขึ้นไปทางเหนือก็เป็นพิจิตรไปพิษณุโลกนะครับ
อืม
ซึ่งเราก็มีลูกค้าที่ มาซื้อพอซื้อแล้วเนี่ยเมล็ดพันธุ์เราไม่มีปัญหาก็ทำให้ปากต่อปากก็บอกกันไปนะครับทำให้ตลาดเรากว้างขึ้น
อ่า
นะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีของการรวมกลุ่มกันนะคะในระบบส่งเสริมนาแปลงใหญ่ค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางด้านของท่านผอนะคะฝากถึงเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มนาแปลงใหญ่ในเรื่องของการผลิตข้าวให้ได้คุณภาพต่อไปค่ะว่าถ้าเกิดว่าสนใจในเรื่องของการผลิตข้าวเนี่ยสามารถที่จะสมัครที่ไหนยังไงบ้างค่ะเรียนเชิญค่ะ
เอ่อพูดถึงคุณภาพก่อนนะคะ คุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ เพิ่มมูลค่าได้นะคะ เช่นการผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์คุณภาพดีก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ย มีความสนใจและก็ มีความต่อเนื่องของเรื่องของการการตลาด
อยากได้เมล็ดพันธุ์ต่อไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าพูดในเรื่องของข้าวคุณภาพดีหรือที่ว่าเป็นข้าวสารเนี่ยค่ะก็จะทำให้มูลค่าของ ราคาข้าวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเข้าสู่มาตรฐานของ จี เอ พี เนี่ย การผลิตข้าวตัวนี้ก็จะทำให้เขาสามารถที่จะไป ดำเนินการในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดด้านต่างๆได้อีกนะคะสำหรับผู้ที่สนใจหรือว่าเกษตรกรที่สนใจจะรวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่นะคะเดี๋ยวนี้มาตรฐานลดลง เดิมเนี่ยมันมากกว่าสามสิบรายตอนนี้ก็ จำนวนก็ ไม่ต่ำกว่าสามสิบรายเนี่ยสามารถที่จะมารวมกลุ่มกันเป็นแปลงใหญ่ได้นะคะโดยมีพื้นที่นารวมกันก็มากกว่าสามร้อยไร่นะคะ ก็สนใจสมัครได้ที่ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวหรือศูนย์วิจัยข้าวของกรมการข้าวได้นะคะในพื้นที่ค่ะ
แต่ก่อนอาจจะต้องมีจำนวนที่มากนะคะสำหรับมากกว่านี้สำหรับการที่จะรวมกลุ่มกันเป็นนาแปลงใหญ่
มากกว่านี้ ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย เรื่องของกติกาต่างๆมีการปรับเปลี่ยนนะคะอาจจะมีการลดทอนจำนวนคนลงบ้างเพื่อเปิดโอกาสให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะที่จะเข้ามารวมกลุ่มแบบนาแปลงใหญ่ยังไงก็ตามก็ลองไปติดตามรายละเอียดนะคะที่หน้าเว็บไซต์ของกรมการข้าวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอย่างไรก็ตามค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะคะคุณปรารถนาสุขสิรินะคะท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวชัยนาทนะคะรวมไปถึงคุณวินัยจีนจันทร์ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนาแปลงใหญ่น้องตาดำโพเจริญนะคะวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเราในวันนี้ขอบคุณค่ะทั้งสองท่านค่ะ
ค่ะ
ถ้าหากชาวนาคนไหนนะคะสนใจจะเข้าร่วมโครงการนาแปลงใหญ่นะคะก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวศูนย์วิจัยข้าวทั่วประเทศหรือว่าสำนักส่งเสริมการผลิตข้าวกรมการข้าวค่ะ
ค่ะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรได้ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา หกโมงเช้า ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ปุ๊กกับมวยพร้อมด้วยทีมงาน Farm Channel ทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็คาดหวังว่าการสัมมนาครั้งนี้นะฮะจะได้ทั้งเรื่องการบริหารจัดการดินปุ๋ยของชุมชน จะได้เรื่องการจัดการศัตรูพืชของชุมชน ซึ่งถ้าบริหารจัดการดี ปุ๋ยก็จะลดลง การใช้ปุ๋ยก็จะสอดคล้องกับความต้องการของพืช ความเหมาะสมของดิน โรคพืชศัตรูพืชก็จะน้อยลง ต้นทุนการผลิตก็จะลดลงผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้น นั่นก็รายได้ของพี่น้องเกษตรกรก็จะดีขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็คาดหวังว่าการสัมมนาครั้งนี้จะเป็นเป็นผลสำเร็จที่จะนำไปขยายต่อไป